สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องต่อจากเนื้อหาที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดกันไปในเรื่องการทำธุรกิจใช่ไหมคะ ประโยชน์ของการทำธุรกิจนะคะ องค์ประกอบใดบ้างที่ใช้ในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาต่อในเรื่องการทำบัญชีเบื้องต้นนะคะ เนื่องจากว่าที่เราต้องทำบัญชีเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากที่เราทำธุรกิจนะคะ มีเงินมีกำไรเข้ามาหมุนเวียนในการทำธุรกิจของเรา จึงมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องทำบัญชีไว้นะคะ เพื่อที่ว่า ทำไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ เอาไว้จดบันทึกรายการนะคะ เรียบเรียงตามลำดับไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะคะ เรียงลำดับจากที่มันเกิดขึ้นก่อนไปลำดับหลังนะคะ เพื่อที่จะจัดประเภทนะคะ เก็บรวบรวมบันทึกแล้วก็จำแนกสรุปข้อมูลที่มันสำคัญทางการเงินนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินไว้เป็นหลักฐานนะคะ มาดูกันนะคะว่าการทำบัญชีเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับการทำบัญชีเนี่ย เดี๋ยวพูดถึง ประโยชน์ก่อนนะคะว่าทำไมเราต้องมีการทำบัญชี การทำบัญชีนะคะมันก็จะทำเพื่อว่าเป็นการบันทึกเหตุการณ์ทางการค้านะคะหรือธุรกิจของเรานะคะแล้วก็เพื่อให้เจ้าของกิจการเนี่ยได้ทราบว่าช่วงเวลานั้นๆนะคะมีทรัพย์สินมีหนี้สินนะคะมีทุนที่ต้องเอามาใช้เท่าไหร่นะคะแล้วก็จะดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะใช้ทำบัญชีเนี่ยเพื่อเป็นปัจจัยหนึ่งสำหรับการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะของนักธุรกิจของผู้ดำเนินการธุรกิจนะคะแล้วก็การประกอบการตัดสินใจในการบริหารของเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตแล้วก็การสูญหายของทรัพย์สินด้วยนะคะแต่ว่าการทำบัญชีเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามข้อบังคับของกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการนำมาคำนวณภาษีที่จะต้องจ่ายแก่ภาครัฐบาลด้วยนะคะเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีการเสียภาษีรายได้นะคะให้แก่รัฐบาล ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคะจึงจำเป็นนะคะที่จะต้องจัดทำบัญชีเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าใน5หมวดของการทำบัญชีเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อันที่1เลยนะคะสินทรัพย์ สินทรัพย์นะคะก็คือทรัพย์สินนะคะเงินสิ่งของหรือกิจการหรือบุคคลผู้ที่เป็นหุ้นส่วนหรือว่าเจ้าของเนี่ยนำมาลงทุนในกิจการนะคะสินทรัพย์ก็จะมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือสินทรัพย์ที่สามารถสัมผัสได้มองเห็นมีตัวตนแล้วก็ สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอันแตกต่างกันยังไงนะคะ สินทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนนะคะอันจะมีมูลค่าซึ่งบุคคลหรือเจ้าของกิจการเนี่ย สามารถถือเอาประโยชน์ได้จากกรมสิทธิ์นะคะในอสังหาริมทรัพย์ในสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าสิทธิเรียกร้องมูลค่าที่ได้มาจากรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากสิทธิ์แล้วก็รายจ่ายของงวดบัญชีนะคะสินทรัพย์นะคะจะเป็น สินทรัพย์ที่เป็นตัวเงินนะคะที่เทียบเท่ากับเงินนะคะยกตัวอย่างเช่นเงินสดหรือว่าตั๋วรับเงินต่างๆเนี่ยอันนี้จะอยู่ในประเภทสินทรัพย์ที่สามารถมองเห็นแล้วก็สัมผัสได้นะคะมีตัวตน สินทรัพย์ที่มีสิทธิ์เรียกร้องนะคะ สินทรัพย์ที่มีสิทธิ์เรียกร้องหรืออันนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่นลูกหนี้นะคะสินทรัพย์ที่มีตัวตนอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเงินฝากนะคะ เงินสดที่ดินรถยนต์อาคารหรืออุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานต่างๆนะคะส่วนสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยก็คือ เช่นสิทธิบัตรนะคะลิขสิทธิ์การจดสัญญาเช่านะคะเครื่องหมายทางการค้าหรือการทำสัมปทานต่างๆอันนี้ก็จะอยู่ในสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรายจ่ายที่ จ่ายไปแล้วนะคะจะให้ประโยชน์ต่องวดบัญชีนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกค่าใช้จ่ายล่วงหน้าประเภทต่างๆนะคะพวกค่าโฆษณานะคะที่ต้องจ่ายล่วงหน้า นะคะสินทรัพย์นะคะยังแบ่งออกได้อีกเป็น3อย่างนะคะก็คือสินทรัพย์ประเภทหมุนเวียนนะคะสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยหมายถึงสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องนะคะสามารถเปลี่ยนเงินเป็นเงินสดได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเงินสดเงินฝากธนาคารนะคะหรือสินทรัพย์อื่นที่มันสามารถเอานำมาแปลงค่าให้มันเป็นเงินสดได้ที่ โดยปกติเนี่ยจะไม่เกิน1ปีนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกตั๋วเงินรับนะคะลูกหนี้การค้านะคะหรือว่าสินค้าคงเหลืออันนี้จะเป็นสินทรัพย์ประเภทหมุนเวียนนะคะ มาดูสินทรัพย์ประเภทที่2นะคะ สินทรัพย์ ไม่หมุนเวียนนะคะสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยก็จะหมายถึงสินทรัพย์ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนเงินสดเป็นเงินสดได้รวดเร็วนะคะซึ่งในระยะเวลา1ปีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอามาแปลงค่าได้นะคะต้องมีระยะเวลามากกว่า1ปีที่จะเอามาแปลงเป็นสินทรัพย์ได้นะคะอันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นพวกเงินทุนระยะยาวนะคะ เงินให้กู้ยืมระยะยาวนะคะการลงทุนที่ ในหุ้นสามัญของบริษัทนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะจะเป็นพวกสินทรัพย์ถาวรนะคะหรือเป็นสินทรัพย์ที่มันมีตัวตน มีลักษณะการใช้งานที่คงทนแล้วก็มีอายุการใช้งานมากกว่า1ปีนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกที่ดินนะคะอาคารอุปกรณ์รถยนต์นะคะ สินทรัพย์ที่ไม่มีรูปร่างนะคะไม่สามารถจับต้องได้ทางกายภาพแต่ว่าสามารถตีราคาเป็นมูลค่าเป็นเงินตราแล้วก็ถือกรมสิทธิ์ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นพวกเครื่องหมายทางการค้าต่างๆนะคะสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ค่าความนิยมนะคะโฉนดที่ดินอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียน ไปดูสินทรัพย์นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสินทรัพย์อื่นๆสินทรัพย์พวกนี้นะคะก็ไม่อาจที่จะจัดเข้าเป็นสินทรัพย์ในหมวดหมุนเวียนหรือสินทรัพย์ถาวรได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในหมวดที่2นะคะก็คือหนี้สินคำว่าหนี้สินเนี่ยก็คือหมายถึงภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการที่จะต้องจ่ายชำระคืนให้แก่บุคคลภายนอกในอนาคตนะคะภาระผูกพันดังกล่าวก็จะเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีตซึ่งการชำระภาระผูกพันนั้นคาดว่าจะส่งผลให้เกิดกิจการที่สูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนะคะยกตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้จากการซื้อสินทรัพย์นะคะเจ้าหนี้การค้าเงินกู้เงินเบิกเกินบัญชีนะคะเจ้าหนี้จำนองนะคะหนี้สินเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นได้อีก2ประเภทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนี้สินหมุนเวียนนะคะก็จะหมายถึงภาระผูกพันที่เกิดจากกิจการที่ต้องชำระคืนภายในระยะเวลาไม่เกิน1ปีนะคะเจ้าหนี้ยกตัวอย่างเช่นพวกเจ้าหนี้การค้าเงินเบิกนะคะ เจ้าหนี้การค้าเงินเบิกเกินบัญชีนะคะเงินกู้ยืมจากธนาคารระยะสั้นนะคะหรือว่าตั๋วจ่ายเงินนะคะอันนี้ก็จะถือว่าเป็น สินทรัพย์หนี้สินหมุนเวียนนะคะต่อมาอีกประเภทหนึ่งก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน หนี้สินประเภทนี้นะคะก็จะเป็นหนี้สินที่มีระยะเวลาการชำระคืนเกินกว่า1ปีนะคะหรือว่าเกินกว่ารอบระยะเวลาการดำเนินงานนะคะตามปกติของกิจการยกตัวอย่างเช่นพวกเงินกู้ระยะยาวนะคะหุ้นกู้พันธบัตรเงินกู้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็น หนี้สินที่ไม่หมุนเวียน ต่อมานะคะส่วนที่3นะคะในหมวดของบัญชีส่วนที่3ก็คือส่วนของเจ้าของหรือว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุนนะคะ จริงๆมันเรียกว่าทุนแต่ว่าในศัพท์ทางบัญชีเขาจะเรียกว่าส่วนของเจ้าของนะคะในส่วนนี้นะคะก็จะหมายถึงส่วนได้คงเหลือในทรัพย์สินของกิจการหลังจากหักหนี้แล้วนะคะทั้ง สินทรัพย์ออกนะคะกรมสิทธิ์ที่เจ้าของกิจการมีในสินทรัพย์นะคะเรียกว่า สินทรัพย์สุทธินะคะ ส่วนของเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเภทนะคะก็จะมีกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะห้างหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทจำกัดนะคะนี่ก็คือประเภทของ กิจการส่วนของเจ้าของนะคะ ต่อมานะคะหมวดที่4ของบัญชีนะคะ รายได้นะคะ รายได้นะคะก็จะหมายถึงผลตอบแทนที่ได้จากกิจการที่ได้รับจากการขายสินค้าหรือการให้บริการนะคะตามปกติของกิจการรวมทั้งผลตอบแทนอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานปกติก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือรายได้จากการขายนะคะก็คือรายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าหรือบริการ สิ่งที่เป็นรายได้จากการดำเนินงานตามปกติยกตัวอย่างเช่นนะคะกิจการซื้อขายสินค้ารายได้ของกิจการนะคะก็คือรายได้จากการขายสินค้าส่วนกิจการให้บริการนะคะยกตัวอย่างเช่นพวก ซ่อมเครื่อง ไฟฟ้านะคะรายได้ของกิจการคือรายได้จากค่าซ่อมนั่นเองนะคะส่วน รายได้อื่นนะคะหมายถึงรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติของกิจการนะคะซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่ใช่รายได้จากการขายสินค้าหรือบริการนั่นเองนะคะ มาดูนะคะหมวดที่5ของการทำบัญชีนะคะก็คือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะหมายถึงต้นทุนส่วนที่หักออกจากรายได้ในรอบระยะเวลาที่ดำเนิน งานนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะยังแบ่งออกได้เป็นอีก3ประเภทนะคะก็คือต้นทุนขายนะคะต้นทุนขายก็คือต้นทุนของสินค้าที่ขายหรือบริการที่ให้นะคะ กล่าวคือในกิจการซื้อเพื่อขายต้นทุนของสินค้าที่ขายก็จะรวมราคาซื้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นนะคะเพื่อให้สินค้าอยู่ในสภาพพร้อมที่จะขาย ส่วนใน กิจการผลิตเพื่อขายต้นทุนของสินค้าที่ขายก็คือต้นทุนของการผลิตของสินค้านั้นนะคะซึ่งก็ประกอบด้วยพวกค่าวัตถุดิบค่าแรงงานนะคะต่างๆส่วนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากการขายสินค้าหรือบริการนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนื่องจากการ บริการกิจการอันเป็นส่วนรวมของการดำเนินงานนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยก็จะหมายถึงพวกค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากที่จัดเข้าเป็น ต้นทุนขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกดอกเบี้ยจ่ายภาษีเงินได้อย่างนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับการทำธุรกิจขายสินค้าก็จะประกอบด้วยพวกต้นทุนขายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นสำหรับธุรกิจการขายบริการค่าใช้จ่ายแล้วก็ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นเท่านั้น นะคะ อันนี้ก็คือ5หมวดของบัญชีนะคะมีอยู่5อย่างนะคะถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะก็เปิดคลิปกลับไปดูก็ได้นะคะจะมี สินทรัพย์นะคะ มี หนี้สินนะคะ มี รายได้ นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ส่วนของเจ้าของหรือที่เรียกว่าทุนนั่นเอง 5 อย่าง ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสมการบัญชีนะคะ ว่าคืออะไร สมการบัญชีก็คือเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนนะคะ ที่จะต้องสมดุลกันอยู่เสมอนะคะ มาดูสมการบัญชีกันนะคะ สมการบัญชีนะคะ ก็จะได้จาก สมการดังต่อไปนี้นะคะ มี 3 อย่าง ถ้าจะหาสินทรัพย์เนี่ยก็คือใช้สูตรนี้นะคะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับส่วนของเจ้าของนะคะ ถ้าเราจะหาส่วนของเจ้าของนะคะ ก็คือใช้ สินทรัพย์ลบกับหนี้สินก็จะได้ส่วนของเจ้าของนะคะ แล้วก็สินทรัพย์สุทธิเนี่ยก็ได้จากสินทรัพย์ลบหนี้สินนะคะ อันนี้ก็คือสมการทางบัญชีนะคะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการทำบัญชี ตัวอย่างจะเป็นร้านณเดชน์มาร์เก็ตติ้งนะคะ มีสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินดังรายการต่อไปนี้นะคะ ดูตามเลยนะคะ เงินฝากนะคะ 1 ล้านบาท ขอโทษนะคะ เงินสด 1 ล้านบาท เงินฝากธนาคาร 50,000 บาท ลูกหนี้นายแดงนะคะ นายแดงเป็นหนี้นะคะ 10,000 บาท แล้วก็เครื่องตกแต่งร้านนะคะ 100,000 บาท อาคารนะคะ 200,000 บาท ที่ดิน 500,000 บาท รวมทั้งหมดนะคะ ที่เป็นสินทรัพย์ของเขาก็คือ 1,860,000 บาทนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของหนี้สินนะคะ หนี้สินนะคะก็คือ จากตารางสินทรัพย์นะคะ จะมีอยู่ที่หนึ่งที่บอกว่า เจ้าหนี้นะคะ เจ้าหนี้นายแดงค่าตกแต่งนะคะ มีมูลค่า 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะ ทุน นายณเดชน์เนี่ยมีทุนทั้งหมด 1,760,000 บาทนะคะ ได้จากการนำ ร้านณเดชน์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยก็จะมีสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินรวมทั้งหมด 1,860,000 บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าลบส่วนของหนี้สินออกไปซึ่งเป็นค่าตกแต่งนะคะ 100,000 บาทนะคะ ดังนั้นนะคะร้าน marketing เนี่ยก็จะมีสินทรัพย์สุทธินะคะ หรือว่าทุนเท่ากับ 1,760,000 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ การนำสมการมาใช้ในการคิดบัญชีง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายคลิป นะคะ แบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะจะเป็นงานครั้งที่3นะคะคำชี้แจงก็คือจะให้นักเรียนนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายของนักเรียนเป็นระยะเวลา5วันนะคะโดยที่เริ่มจากวันใดก็ได้แล้วก็สิ้นสุดวันใดก็ได้นะคะแต่ว่าให้นับเป็นระยะเวลา5วันนะแล้วก็ให้ ทำลงในกระดาษ A4 นะคะ เป็นกระดาษ AA ธรรมดานะ เสร็จแล้วให้ถ่ายภาพนิ่งให้ชัดเจน แล้วก็ส่งงานในอัลบั้มส่งงานนักเรียนนะคะ Facebook กลุ่มวิชาการงานอาชีพนะคะ ใบจริงก็เก็บไว้ส่งด้วยนะคะ ส่งทั้งถ่ายรูปส่งในกลุ่ม แล้วก็ส่งใบจริงด้วยนะคะ ส่งได้ไม่เกินวันพฤหัสที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 64 นะคะ ตัวอย่างนะคะนักเรียนดูจากรูปได้เลย นักเรียนก็ทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะของนักเรียนเองนะคะ เริ่มบันทึกวันเดือนปีอะไรถึงวันเดือนปีอะไรนะคะ แล้วก็ตารางนะคะ ตารางบันทึกรายรับรายจ่ายก็ตีตารางเหมือนในตัวอย่างได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ช่องนะคะ มี 5 ช่อง ส่วนรายการรับจ่ายของเราอันนี้ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนใช้จ่ายมีรายรับเท่าไหร่จ่ายอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ขอให้นักเรียนลงข้อมูลของนักเรียนเองนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ เรื่องการทำบัญชีเบื้องต้นนะคะครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้แล้วก็สาระที่จะนำไปใช้ในการเรียนในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปนะคะ ก็อยากจะฝากนักเรียนอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าเรียนเลยนะคะ ก็ตามได้นะคะ ตอนนี้มี 3 คลิปแล้วนะคะ แล้วก็มี 3 งานแล้วสำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะ ตามงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ